สวัสดีครับ จบไปแล้วกับงานทดลองคุมทีม Adelaide City Force นะครับ ทีมจากลีกออสเตรเลียนะครับ เป็นทีมแรกในการทดลองคุมทีมในลีกออสเตรเลียนะครับ ใน Data Original นะครับ ก็ผลงานก็คว้าแชมป์ลีกไปนะครับ ด้วยการต้องดูตั้งแต่รอบแรกนะครับ เพราะว่าในลีกออสเตรเลียเนี่ยมีรอบ Opening Stage กับ Closing Stage เหมือนอาร์เจนตินาเลยนะครับ แต่รูปแบบการแข่งขันแตกต่างนิดหน่อยนะครับ ก็รอบ Opening Stage นะครับ ก็ได้อันดับหนึ่งนะครับ ด้วยการแข่ง สามสิบหก เกม ชนะ ยี่สิบเจ็ด เสมอ เก้า และไม่แพ้เลยนะครับ นี่นะครับไร้พ่ายนะครับในฤดูกาลนี้นะฮะยิงไปมากถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประตูนะครับ เสียไป สี่สิบหก ประตูก็เสียค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ผ่านเข้ารอบ Closing Stage ไปนะครับ ก็จากอันดับหนึ่งถึงอันดับหกเนี่ยไปเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบ Closing Stage ซึ่งในรอบ Opening Stage เนี่ยถือว่าได้ที่หนึ่งแต่ก็ไม่ได้แชมป์นะครับ คือเป็นการคัดคัดเลือก หก อันดับแรกไปสู้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็พอไปถึงรอบ Closing Stage เนี่ยก็ก็คัดเลือกอีกนะครับ เป็นคัดเลือกอันดับหนึ่งอันดับสองไปชิงกันนะครับผม ก็ ห้า เกมนะครับ Adelaide City Force ของผมก็ชนะ ห้า เกมรวดเลยนะครับ ยิงไปอีก สิบห้า ประตูนะฮะ รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ประตูนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บวก สิบห้า ประตูนะฮะ แล้วก็เสียไปอีก ห้า ประตูนะครับ ก็เท่ากับว่าฤดูกาลแรกคุมทีมครั้งแรกทดลองครั้งแรกของ Adelaide City Force ไม่แพ้เลยนะครับผมนี่แล้วก็เข้าไปชิงนะครับ ส่วนนัดชิงเนี่ยจะเว้นวรรคระยะไว้ประมาณเดือนกว่าๆเลยนะครับ ช่วงฟุตบอลโลกเตะพอดีเลยนะครับ ก็เข้าชิงเข้าชิงกับเซาท์เมลเบิร์นนะครับ แล้วก็ชนะไป สองศูนย์ นะครับ เท่ากับว่าอเดเลดคว้าแชมป์ลีกไปได้สำเร็จนะครับผมในเกมสุดท้ายเนี่ยนักเตะค่าพลังจะตกไปอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครเล่นในลีกออสเตรเลียเนี่ย ถ้าไปถึงนัดชิงแล้วเนี่ย แนะนำให้ลดการฝึกซ้อมหน่อยนะ แล้วก็ในเกมเนี่ย ตรง pressing เนี่ยบรรทัดที่สี่เนี่ย เปลี่ยนเป็น no นะครับ ไม่ต้อง yes นะ ก็คือไม่ต้องวิ่งไล่นะ เพราะว่ายิ่งวิ่งไล่ยิ่งเหนื่อยนะ ผมกด no ไปนะครับ ก็เลยทำให้นักเตะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับ มาดูดาวซันโวนะครับ ดาวซันโวเป็นของอเล็กซ์โมเรล่านะครับ ของผมเองนะ แต่ว่าอเล็กซ์โมเรล่าย้ายไปพาเมรัสแล้วด้วยกฎบอสแมนนะครับทำการต่อสัญญาแล้วนะครับ แต่ว่าค่าเหนื่อยไม่พอนะครับ ค่าเหนื่อยไม่พอไปขอสโมสรขอบอร์ดบริหารแล้วบอร์ดบริหารไม่ให้เพิ่มค่าเหนื่อยนะครับ ก็เลยต้องจำใจปล่อยออกไปนะครับทำให้เกมสุดท้ายเนี่ยในนัดชิงเนี่ยอเล็กซ์โมเรโลเนี่ยไอ้โมเรล่าเนี่ยไม่ได้ลงนะฮะ <laughs> นัดชิงไม่ได้ลงนะ นี่นะเป็นคาแวตอ่านว่าแวตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ลงหน้าเป้าแทนนะครับ นี่นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันฮะ แท็กติก อ่า ไอ โอ ดี นะครับผมแล้วก็ไม่ได้ซื้อใครมาแต่ว่าเสียนักเตะไป สี่ ตัวนะในช่วงเดือน หก สอง ตัวแล้วก็ช่วงเดือน เจ็ด หนึ่ง ตัวก็ช่วงท้ายฤดูกาลนะทั้งบอสแมนทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ มาไล่เรียงนักเตะกันนะครับ อันเดรียนคาเจา โอ้โหอ่านว่าอะไรไม่แน่ใจนะคายาวประมาณนี้นะเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ก็ลงไป สี่สิบสอง สี่สิบสอง เกมครับเสียไป ห้าสิบเอ็ด ประตูเรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด นะครับต้องบอกไว้ก่อนนักเตะแต่ตัวเนี่ย ก็เล่นดีในระดับลีก ลีกออสเตรเลียนะครับ แต่ว่า ผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าไป ซื้อไปเล่นในลีกใหญ่ๆในยุโรปเนี่ยน่าจะไม่ไหวนะครับ คิดว่าน่าจะไม่ไหวนะแต่ว่า ลีกยุโรปจริงแต่ว่าในระดับดิวิชั่นต่ำๆเนี่ย น่าจะพอเล่นได้นะครับ อย่างตัวอย่างลีกอังกฤษนะ ผมแนะนำให้เป็นดิวิชั่นสองลงไปนะครับดิวิชั่นสามรวมถึงคอนเฟอเรนซ์ลีกเลยนะครับ นักเตะในออสเตรเลียเนี่ยน่าจะเล่นได้ดีกว่า และยืนระยะได้ดีกว่าเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับ ประมาณนี้นะฮะโอเค ต่อไปนะ เอียนฟินโอ้อ่านยากนะ ผมไม่ค่อยถนัด อ่ะลงไป สามสิบ เกมนะครับสำรองหนึ่งยิงไป สองส่งไปแปดนะครับเรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดสี่ห้า นะครับ อ่าอารอน กูดิ้งนะครับผม ลงไป สิบห้า ยิงอ่าไม่ยิงนะครับส่งไปสองครับเรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดหนึ่งสาม นะครับ ไอเรื่องสอบผ่านสอบไม่ผ่านผมขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับในลีกออสเตรเลียนะครับผมว่าในลีกออสเตรเลียเนี่ย ไม่น่าจะ จัดเรตติ้งสอบผ่านสอบไม่ผ่านได้นะครับโอเคอีวานคาโลวิชนะครับผมลงไป สามสิบหก เกมยิงไปอ่าไม่ยิงนะส่งไปหนึ่งนะครับผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดศูนย์แปด นะครับคริสเตียนลีสนะฮะ ลงไปน้อยมากนะขออนุญาตผ่านนะครับ อ่า แอนเต้โควาเซวิชนะครับผมลงไป สี่สิบสอง ส่งไปสาม man of the match หนึ่งนะครับ ผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ tackling ได้ สองจุดสาม แล้วก็ยิงเข้ากรอบได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ไม่มีประตูนะครับเรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดสี่สาม นะครับ เจียนลูก้าลากตินะครับผมเป็นชาวอิตาลีนะครับตัวนี้ผมให้ยืมมิดฟิลด์ตัวรับเกือบทั้งฤดูกาลเลยนะครับยกเว้นเกมสุดท้ายนะต้องย่นไปเล่นกองหลังนะเพราะว่ากองหลังอีกตัวหนึ่งอ่ะโดนแบนนะครับลงไป สี่สิบสอง เกมนะครับยิง สอง ส่ง เจ็ด man of the match สามนะครับผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะเรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดแปดหนึ่งนะถือว่าเป็นตัวแบบเป็นตัวแบกเกมรับของ Adelaide City เลยนะครับ ต่อไปนะแมทธิวเคมนะครับผมเป็นมิดฟิลด์ตัวรับทางกราบซ้ายนะตัวนี้ผมให้ยืนเป็นแบ็กซ้ายนะครับก็ ลงไป สี่สิบ เกมนะครับยิงไป สามนะครับส่งไป แปด ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดหนึ่งสาม นะครับ อ่านิกบูดินนะครับผมไม่ได้ลงเลยนะ อ่านาธานเดย์ลงน้อยมากนะครับห้าสำรองหนึ่งยิงสาม man of the match หนึ่งนะครับเรตติ้ง เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ อ่าเดวิดเทอร์มินโลก็ลงน้อยมากเช่นกันนะครับ เจฟแคมเบลนะครับ อ่าลงไป สามสิบหก ยิงไป เก้า ส่งไป แปด นะฮะ man of the match ไป สองผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดห้าแปด นะครับ นิวชัยนะครับผม ลงไปน้อยมากนะแต่ว่าถือว่า ทำผลงานได้ดีกับโอกาสที่ได้ลงนะครับ มาริโอคาโลวิชนะครับผมก็ไม่ได้ลงเลยนะครับ นิกซับจัก <laughs> น่าจะอ่านอย่างนี้นะไม่แน่ใจนะครับ ลงไป สี่สิบเอ็ด เกมนะครับยิงไป เก้า ส่งไป สิบห้า นะครับ Man of the Match ไป สาม ผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยิงเข้ากรอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรตติ้งอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเก้า นะครับ จริงๆบางตัวก็จดชื่อไว้ได้นะครับสำหรับท่านที่ท้าทายเล่นลีกต่ำๆล่างๆแบบล่างๆเลยนะครับซื้อไปเล่นได้นะครับ อ่าหลุยส์เบรนนะครับผม ลงไป สามสิบเจ็ด เกมยิง เก้า ส่ง เก้า Man of the Match หนึ่งนะครับเรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดสองสอง นะครับ เอ่อคาแวตนะครับ ลงไป สี่สิบเอ็ด เกมยิงไป สามสิบเอ็ด ประตูนะยิงไปเยอะอยู่นะแล้วก็ส่งไปถึง สิบห้า ครั้งเลยฮะ Man of the Match สิบสอง เกมผ่านมาสำเร็จ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยิงเข้ากรอบ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรตติ้งจบสูงมากนะ แปดจุดสามเจ็ด นะครับ นี่นะค่าพลังไม่ค่อยสวยนะครับอายุเยอะแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นตัวแบกทีมระดับล่างๆได้เลยนะครับ อ่าสกอต เชนบริดจ์นะฮะ ลงไปค่อนข้างน้อยนะแต่ว่าก็ทำผลงานได้ดีนะครับตามที่ได้รับโอกาสได้ลงนะครับผมนี่นะตามที่เห็นเลยนะครับอ่ะ หมดแล้วจริงๆเหลืออีกประมาณตัวสองตัวนะแต่ย้ายไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า ตัวนี้ก่อนนะครับลูคัสปาเตลิสนะครับเป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งนะครับได้รับโอกาสลงช่วง ท้ายฤดูกาลนิดนึงนะครับหกเกมสำรองสองนะครับยิงหนึ่งส่งหกนะฮะแล้วก็เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับย้ายไปเพิร์สโกลี่แล้วนะครับด้วยสัญญาบอสแมนนะครับนี่นะฮะ ก็ค่าพลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่โอกาส ผลงานดีตามโอกาสที่ได้ลงนะครับ สุดท้ายนะตัวแบกเกมรุกนะครับอเล็กซ์โมเรล่านะย้ายไปพามาเลสดูแล้วนะครับด้วยกฎบอสแมนนะครับก็ผลงานนะครับ ลงไป สามสิบเก้า เกมยิงไป ห้าสิบห้า ประตูนะเป็นดาวซัลโวในลีกเลยนะครับ ส่งไป สิบเอ็ด Man of the Match ไป สิบเอ็ด เกมนะครับผ่านมาสำเร็จ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยิงเข้ากรอบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งจุดที่ เจ็ด เอ้ยไม่ขออภัยนะ แปดจุดเจ็ดสอง นะครับนี่นะฮะตัวนี้ จดชื่อไว้ได้เลยนะแต่ว่า ก็ไม่แนะนำให้ไปเล่นในลีกสูงสุดนะครับแต่ว่าถ้าใครเล่นในลีกสูงสุดแล้วอยากจะลองนะก็ลองได้นะผมก็ไม่การันตีนะว่าจะเล่นดีหรือเปล่ายืนระยะในลีกสูงสุดได้หรือเปล่านะครับ แต่ดูทรงแล้วก็น่าจะได้ในระดับ ตัวสำรองนะสำรองหรือว่าเป็นตัว super sub ก็มีโอกาสที่จะแจ้งเกิดได้ใน ตำแหน่งนั้นนะครับจบไปหมดแล้วนะตัวนี้ก็จดชื่อไว้ได้เลยนะหรือว่าเอาไปเป็นตัวแบกในทีมลีกต่ำๆในดิวิชั่นต่ำๆก็ได้นะครับผมโอเคก็รอบหน้าจะเป็นทีมถัดไปของออสเตรเลียนะออสเตรเลียมีทีมไม่เยอะนะครับแต่ว่า แต่ละทีมเนี่ยผลงานสู้กันได้สูสีดูดี ค่าพลังนักเตะก็ไม่หนีห่างกันมากนักนะเท่ากับเท่าเท่าไม่ใช่เท่ากับเท่าที่สังเกตไล่ดูมาคร่าวๆนะครับโอเคก็มีบางตัวที่น่าสนใจก็จะชื่อกันไว้ก่อนได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ฝากกด subscribe ช่อง Channel ด้วยนะครับ รอบหน้าจะเป็นทีมถัดไป ฝากฝากกดติดตามมาด้วยนะครับผมก็ ขอให้สนุกและขอมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ